ถึงฝนจะตก การชาร์จ เอ่อ ตอนนี้ค่อนข้างต่ำนะครับ อันนี้แผงโพลีนะครับ ฝนตกอยู่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSARAGASETอีกครั้งนะครับ ก็ นี้ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะครับ ข้างบนผมนี่ก็เป็นอ่า นะครับ โรง หลังคาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊ม submerse นะครับ ปั๊ม DC submerse นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศฝนยังตกอยู่นะครับ ฝนยังตกอยู่ นะครับ ฟ้าปิดนะครับ วันนี้ฟ้าปิด ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ไม่มีแสงแดดเลย เดี๋ยวให้มาดูประสิทธิภาพการทำงานของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นแผง โมโน นะครับ ขนาดสามร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับ จำนวนสามแผง นะครับตอนนี้ เก้าสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูกำลังวัตต์ครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ห้าสิบสามวัตต์นะครับ ห้าสิบสามวัตต์ ไปดูกันว่าปั๊ม ห้าสิบสองวัตต์นะครับ ไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสเปคปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ไปดูปั๊มซับเมิร์สกันนะครับ ว่า จะยังคงทำงานไหมนะครับ จริงๆแล้วมัน ผมดูตั้งแต่เมื่อเช้านี่แหละ มันทำงานปกตินะครับ แค่ห้าสิบกว่าวัตต์นะครับ น้ำยังไหลนะครับน้ำยังไหลเนี่ย แต่ไหลไม่แรงมากนะครับ ไหลไม่แรงมากฝนตกมา ไหลตลอดทั้งวันนะครับ ฝนตกนะครับฝนยังตกอยู่ สุดยอดครับสุดยอดจริงๆนะครับ ปั๊มซับเมิร์ส DC นะครับ ของค่ายแดดดีนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ โทรศัพท์จะเปียกไหมเนี่ย นะครับ ลมใหญ่ไปไหมเนี่ย แผงนะครับสามแผง ขออนุญาตเข้าร่ม ตอนนี้เหลือสี่สิบสามวัตต์นะครับ แต่ว่า ก็ยังคง ฝนแรงขึ้นนะครับฝนแรงขึ้น ฝนแรงขึ้น สี่สิบ ห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสามนะครับ แต่ว่าปั๊มยังทำงานอยู่นะครับ ได้น้ำอยู่ตลอดนะครับ จะปิดไว้ก็ได้นะครับ จะเปิดไว้ ตลอดก็ได้เช่นกันไม่มีปัญหานะครับ คุ้มจริงๆครับสำหรับ การลงทุน ติดตั้ง ปั๊มซับเมิร์ส DC นะครับ เพื่อใช้ในสวนในเกษตร การเกษตรนะครับ รถสวน นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องลงทุนนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ มีระบบน้ำมีน้ำ ธรรมชาติ เยอะแยะก็ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่พื้นที่ห่างไกลระบบชลประทาน ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติให้ใช้ แบบของผมนี่นะครับอยู่โดดๆกลางป่า นะครับ เวลาแล้งก็แล้งไม่มีน้ำจะใช้นะครับ เหมาะสมเหมาะที่สุดนะครับ ชุด ปั๊มซับเมอร์ DC นะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ น้ำฟรีแดดฟรีครับ ไฟฟรี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตให้ท่านชมดูนะครับว่าฝนตกตกอย่างนี้นะครับฟ้ามืดๆแบบนี้ ปั๊มซับเมอร์ นะครับ ปั๊มซับเมอร์ของเรายังทำงานอยู่ไหมก็สรุปได้แล้วว่ายังคงทำงานนะครับ ถึงแม้จะออกไม่เต็มท่อแต่ว่าก็ไหลอยู่ตลอดนะครับ สำหรับใครที่คิดจะติดตั้งนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องSARAGASETนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ